สวัสดีค่ะ สวัสดีมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ราศีเมษนะคะ มาตามสัญญานะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนางฟ้าจะทำความรัก หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ของชาวราศีเมษให้ฟัง เรามาดูกันซิว่าจะเกิดพลังงานสั่นสะเทือนเรื่องใดบ้าง ลงราศีธนูไปแล้วปังมากไปตามส่องได้นะคะ ส่วนใครที่มีประเด็นคบดิวกับราศีเมษก็มาตามส่องได้ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยอ่านกันไป <coughs> ทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ มาค่ะ พลังงานใบแรก อัศวินถือเหรียญ คุณจะเดินทางไปไหนล่ะคะ มีใครบางคนนะคะ อยากติดสอยห้อยตามคุณเหลือเกิน อาจจะมีใครบางคนอยากเดินทางมาเจอมาหานำพาความสุขให้คุณ อาจจะมีใครบางคนอยากเป็นทาสรักข้ารักของคุณนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าการที่เขาเข้ามาอยู่ตรงนี้ มีคุณอยู่ในชีวิตตรงนี้ มันสุขใจสุขกายยิ่งเสียนี่กระไร ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นที่คุณดิวอยู่คบอยู่ก็อาจจะเกิดปีมะเมียมะแม่มะโรงมะเสงนะคะ ราศีเมษ การได้เข้ามาในชีวิตคุณนั้นมันเป็นความสุขที่เหมือนแบบไม่เคยเบื่อเลยสักวัน คุณเป็นคนที่มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ทำอะไรด้วยก็ไม่เบื่อ เขาเลยรู้สึกว่าทำยังไงดีอ่ะ จะได้ติดสอยห้อยตามเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณแบบนี้ตลอดไป มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า นะคะ อยากบอกคุณว่ายอมแล้วค่ะ ยอมแล้วครับ เมษครับ ฉันเนี่ย เราเนี่ย อยากจะเป็นองครักษ์พิทักษ์เธอตลอดไป ไม่ว่าเธอจะให้อยู่ในบริบทไหน ลูกน้อง นายจ้าง คนรัก คนคุย รักในความลับ หรือเป็นคนที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกแบบมั่นใจที่จะมีเขาอยู่ในชีวิต เขาก็พร้อมที่จะเคียงข้างไปกับคุณนะคะ พลังงานใบแรกมีใครบางคนนะคะ จะไม่มานั่งโยนหินถามทางแล้วว่าคุณรักเขาไหม เขารู้แค่ว่าเขารักคุณแค่นั้นเป็นพอ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ใครบางคนจะใช้การกระทำผูกมัดกับคุณนะคะ ราศีเมษ ใบแรกก็ปังเลยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น ขึ้นเหนือลงใต้ มาภาคกลาง หรือบางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศกับคนที่คุณรักนะคะ ไปต่อค่ะ ดูสิ ราชินีถือไม้เจ็ดไม้ คุณเนี่ย เนี่ยมันเป็นไพ่ของคุณนะ ไพ่เจ็ดไม้ เป็นไพ่ของชาวธาตุไฟ แล้วก็ราศีเมษ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งสตรอง คุณเป็นคนที่มีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ออร่าของคุณมันทำให้เขาเหล่านั้นนะคะ ยอมศิโรราบ อยากมาเจอมาหา การปฏิบัติของคุณหรือสิ่งที่คุณส่งให้เขาพลังงานบวกใดๆก็แล้วแต่ของชาวราศีเมษนั้น ราศีเมษนั้นมันนำพาสิ่งดีๆให้คนรอบข้างคุณ คุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวหลายที่หลายจังหวัดหลายประเทศ หรือบางคนอาจจะได้ไปทำบุญนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าแผ่เมตตาอุทิอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แต่บุคคลเหล่านั้นนะคะ จะเหมือนแบบอยากวนเวียนวนเวียนการกลับมาของคนคนที่แบบว่าคุณปล่อยวางปล่อยผ่านอโหสิกรรมให้ เขาอาจจะติดต่อ take action กลับมาหาคุณด้วยความที่เหมือนแบบคิดถึงมาก อยากเจอที่สุด อยากเป็นทาสรัก อยากกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าใครบางคนไม่ใช่คนรัก เขาอาจจะกลับมาขอโอกาสของาน อาจจะเป็นลูกลูกน้องบริวารเก่าที่คุณเคย support offer ไปนั่นเองนะคะ เจ็ดไม้เขาเหล่านั้นอาจจะมาขอเงินของานขอสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาเหล่านั้นอาจจะเป็นคนทางไกล คนที่เคยมีบริบทเดินทางไปมาหาสู่คุณ เขาเหล่านั้นอาจจะเป็นคนที่คุณเหมือนแบบปล่อยวาง คิดว่าจะไม่กลับมาแล้ว แต่ก็จะกลับมาด้วยพลังงานออร่าบารมีที่เมษมีอะค่ะ มันดึงดูดคนรอบข้างมาทุกทิศทางเลยนะคะ อุปสรรคใดๆที่มันจะผ่านไปไม่ได้ มันก็จะผ่านไปได้อย่างงดงาม เมื่อมีเมษอยู่ในชีวิตนะคะ ความเป็นเมษเป็นคนใจดีสายบุญสายเปย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถูกคุณเปย์แล้วได้อยู่ในชีวิตคุณแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ย so bad หรือแย่มาก เขาเหล่านั้นเลยรู้สึกว่าการที่อยู่ในชีวิตคุณแล้วให้คุณเลี้ยงดูปูเสื่อหรือให้งานให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ทำมันคือเรื่องที่ชื่นมื่นที่สุดเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่าในเดือนตุลานี้ อาจจะมีใครบางคนกลับมาในชีวิตคุณในรูปแบบของกัลยาณมิตร คนรักหรือลูกน้องบริวารที่คุณคิดว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว มันจะเกิดการเชื่อมเชื่อมกันทางจิตวิญญาณ มันจะเกิดการเหมือนแบบห่วงหาอะไรอาวรณ์กัน แล้วก็มีการทักหาคุณโทรหาคุณหรืออาจจะเข้ามาในบริบทของความฝันเซนส์ของคุณแล้วมันก็เกิดขึ้นนะคะ ภายในวันที่ เจ็ด ตุลานี้อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักคิดถึงแล้วก็เสน่หานะคะ ไปต่อค่ะความรักราศีเมษแปดถ้วย คุณกำลังวางแผนที่จะ move on ตัดจบความสัมพันธ์กับใครหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังวางแผนที่จะ move on ตัดจบหรือเปลี่ยนงาน <coughs> เปลี่ยนงานย้ายที่อยู่ คุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ บางคนหมดสัญญาจ้าง บางคนที่พักที่อยู่อาศัยที่ทำงานหมดสัญญา คุณอาจจะได้ move on ก้าวผ่านเติบโตไปในสิ่งที่คุณเหมือนแบบว่ารอมานานนะคะ บางคนอาจจะแบบอ่ะอยู่ๆก็เขียนใบลาออก แล้วก็ไปใช้ชีวิตไปเที่ยวไปใช้ชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้กลายเป็นคนที่แบบโอ้แบกเป้เที่ยวนู่นนี่นั่นก็เป็นไปได้ บางคนนะคะอาจจะ move on จากคนรักคนเก่าในอดีต แต่เขาเหล่านั้นยังไม่สามารถจะ move on จากคุณได้ ลืมคุณไม่ได้ด้วยนะคะ การกลับมาของคนเก่าแฟนเก่าในอดีตจะกลับมาง้อขอโอกาส แล้วก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขาเหล่านั้นอาจจะเกิดราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ หรือราศีกรกฎได้นะคะ <coughs> มันเหมือนแบบขาดเมษไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ มันเหมือนแบบลองไปใช้ชีวิต ลองไปสู้ลำพัง แต่ก็สู้ไม่ไหว อะไรเงี้ย อยากได้พลังงานบวกจากคุณ แค่คุณเงียบ คุณนิ่ง คุณไม่พูด ไม่สนใจเขา มันก็สั่นสะเทือน ทำให้เขาหมดแรงอ่อนล้าแล้วนั่นเองนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อเขาเหล่านั้นมากๆเลยนะคะ ไปต่อค่ะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ใครบางคนรอเจอคุณ ใครบางคนอยากทักหาโทรหา ใครบางคนจะกลับมา ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบสาม สามสิบเอ็ด หนึ่งสามสามหนึ่ง ผู้หญิงผู้ชายคนนี้สามไม้ เหมือนแบบ ไตร่ตรองคัดกรองความรู้สึกว่าเอาไงดีวะ เขาไม่โทรมา เขาไม่ทักมา เราโทรหาทักหาเลยดีกว่า เป็นไงเป็นกัน มีบางคนผู้หญิงผู้ชายหมายเลข หนึ่งสามสามหนึ่ง จะทำตัวรวบรวมความกล้าทักหา แล้วก็เผชิญหน้าประจันหน้ากับคุณผู้ฟังนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือว่าคู่รักในอดีต หรือว่าเป็นคนคุย หรือเป็นลูกน้องบริวารก็ว่าไป แต่เขาเหล่านั้นจะรวบรวมความกล้าเผชิญหน้ากับคุณ เพราะว่ายอมค่ะ ยอมสารภาพว่าขาดคุณไม่ได้จริงๆ ใครเข้ามาก็ไม่ได้ดี ไม่ได้ตอบโจทย์ ไม่ได้แบบว่า support ดูแล healing เขาได้เหมือนคุณนะคะ ความใจดีสายบุญสายเปย์ เมษคนนี้นั้นมีแต่ให้ คุณให้อะไรใครไว้บ้าง คุณอาจจะลืมไปแล้ว แต่เขาเหล่านั้นไม่เคยลืมนะคะ ว่าคุณให้อะไรเขาไว้บ้างนะคะ ไปต่อนะคะ ขอพลังงานสองใบ ความรักราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นดูซิ ว้าว เก้าเหรียญ เก้าดาบ ไพ่อย่างนี้มันคืออะไร เก้า สอง สิบแปด ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบเก้า สิบแปด คิดไม่ตก คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็คิดถึง คิดแล้วก็ฝันถึง คิดแล้วก็โหยหา ใครบางคนเห็นความแบบ alert มีความสุข อยู่กับชีวิต มีเพื่อนฝูงรายล้อมมากมาย คุณอาจจะเป็นชาวราศีเมษที่มีความสวย โสดเก่ง strong หล่อโสดเก่ง strong ใครเหล่านั้นที่คุณปฏิเสธไม่อยากคบไม่อยากไปต่อเขาเหล่านั้นเลยรู้สึกเจ็บปวด คะนึงหาสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้ให้ เขาเหล่านั้นอยากบอกคุณว่าเมษคะ เมษครับ สิ่งไหนใดเล่าที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาขอโทษ เขา move on จากคุณไม่ได้ ฝันถึงคุณทุกวัน เมื่อคืนเขากำลังอาจจะฝันถึงคุณ หรือเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเขาอาจจะมาเข้าแพลตฟอร์มโซเชียลส่องมองคุณเห็นรูปคุณเห็นรอยยิ้มคุณแล้วเขารู้สึกแบบ สตันในความแบบต้องการนะคะ มันเหมือนแบบอีโก้ใดๆที่เขามีอัตตาตัวตนอีโก้ความแบบหยิ่งจองหองพองขนเขาเหล่านั้นจะรู้สึกเหมือนแบบโอเคไม่ละกับคนอื่นน่ะไม่ยอมนะ แต่กับเมษอะยังไงก็ต้องเอาวะ ค้นหาเบอร์เก่าๆ search ดูใน Google ว่าแพลตฟอร์มโซเชียลคุณชื่ออะไร search ดูญาติพี่น้องคุณ แล้วก็เหมือนแบบเข้าไปส่องซัมเบิงดูก่อนซิว่าแบบมันจะเป็นไปในทิศทางใด อาจจะมีการกลับมาของคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่ากัลยาณมิตรเก่าๆ ไป search ค้นดูคุณในแพลตฟอร์มโซเชียลเราตั้งใจทัก ถ้าใช้อวตารแล้วคุณไม่คุยอาจจะใช้รูปเขาจริงๆ ทักหาคุณโทรหาคุณหรืออาจจะแบบขอเวลาเคลียร์ขอเวลาเจอบุคคลเหล่านี้อาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงนะคะ แต่ความสวยเก่ง strong หล่อเก่ง strong อยู่อย่างสง่างามของคุณนั้นน่ะ เหมือนคุณเหมือนแบบชั่งใจว่าจะดีหรอ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าล่ะ อยากได้อะไรอีกล่ะ ไม่มีอะไรจะให้แล้วนะ มันจะทำให้คุณแข็งแกร่ง strong ก็คัดกรองได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าการผ่านจุดให้ของคุณที่มากมายในอดีต มันทำให้คุณตื่นรู้และได้รู้ว่าลองซิบุคคลเหล่านั้นลองเป็นฝ่ายให้คุณบ้าง แล้วจะยังไงให้ได้แค่ไหน อยู่ๆคุณก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็งสร้างกำแพงสร้างกรอบให้ตัวเองเหมือนแบบเราไม่อยากจะแบบพูดอะไรมากนะ แต่เราขอทดสอบละกันว่าการกลับมาของพวกเธอเหล่านี้จะทำให้เรามีความสุข happy หรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณในเดือนตุลาคม เขาเหล่านั้นต้องพยายาม บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณคิดว่าแบบ อุ๊ย เป็นไปไม่ได้ impossible แฟนเก่าคนนี้หยิ่งอีโก้ ไม่ทักมาเลยเป็นแบบ ห้าหก ปีแล้ว อยู่ๆเขาอาจจะทักมา เธอสวยขึ้นนะ เป็นยังไงบ้าง แต่งงานมีแฟนหรือยัง ทำไมเธอดูดีขึ้นขนาดนี้ไปทำอะไรมาหรือเปล่า เมื่อก่อนคบกับเราดูแบบว่าอกไข่ดาว ตอนนี้เป็นอกนกกระจอกเทศแล้ว อึมเชียว อาจจะทักมาทำให้คุณรู้สึกแบบกวนใจเล็กๆ จนต้องบอกเขานะคะขอพลังงานสองใบค่ะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ของชาวราศีเมษ อืม อันนี้ไพ่ซ้ำไม่เอานะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญกับ The Empress ที่สุด ใครบางคนจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต ใครบางคนจะขอเป็นแฟนแขนเป็นฟอกับคุณ ใครบางคนจะยอมทิ้งทุกสิ่งอย่างเพื่อเลือกคุณ คุณดีจังเลยอ่ะ คุณตอบโจทย์เขา คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับผู้หญิงผู้ชายหมายเลข หนึ่งสามสามหนึ่ง หรือหมายเลขสิบเอ็ดได้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง คุณกับเขาอาจจะเกิดวันศุกร์ The Empress ราศีพิจิก ราศีกรกฎได้ คุณเมษคะ คุณเมษไม่ต้องห่วงเลย สิ่งที่คุณทำไปอ่ะ มันออก ผลิดอกออกผลแล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบต้องการความรักก็เลยเป็นฝ่ายให้ทำทุกสิ่งอย่างให้โดยไม่มีข้อแม้ แต่ตอนนี้ต่อให้คุณหยุดให้เขาเหล่านั้นก็จะบอกว่ารักคุณมากมายรักคุณเหลือเกินต้องการให้คุณมาเป็นว่าที่ภรรยาสามีเป็นแฟนเป็นพ่อแม่ของลูกเขาถ้าเขาเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายลูกเลี้ยงมีลูกติดนะคะเขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เขายอมทิ้งทุกอย่างละเพื่อให้คุณแบบเป็น number one เป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะราศีเมษรอการสั่นสะเทือนผูกมัดชัดเจนรอการให้คอมมิตเมนต์จากใครบางคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเขาจะทำให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยโคตรเลอค่าทุกสิ่งอย่างที่คุณหว่านออกไปมันผลิดอกออกผลแล้วในตอนนี้นะคะขนลุกจังเลยมีพลังงานคนเกิดราศีพิจิกวันศุกร์อยากจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณแล้วก็ยอมศิโรราบเป็นทาสรักแด่คุณคนเดียวนะคะเดี๋ยวใช้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะ ไพ่ Eight of Pentacles อืม มาค่ะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะความรักราศีเมษตลอดตุลาคมนี้ มีแต่คนแบบอยากขอโทษอยากขอเคลียร์ขอโอกาสปิดหน่อยนะมันโป๊ห้าถ้วย บอกเลยค่ะบอกตรงๆผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบห้า move on จากคุณไม่ได้คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่สิบห้าข้างรักข้างใครโหยหาเสน่หาเสียใจร้องไห้อาจจะเป็นรุ่นน้องคุณอายุน้อยกว่าคุณหนึ่งปีถึงสิบห้าปี เขาไม่อยากจะบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบตัดใจจากคุณได้นะคะไพ่คราวที่แล้วเขามาด้วยความเป็น The Empress แต่ว่ามันจะมีการสั่นสะเทือนเหมือนแบบคุณยัง ชั่งใจว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้คล้ายๆว่าความเหมาะสมสถานะการงานการเงินคุณอาจจะเป็นระดับ The Emperor ราศีเมษเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำองค์กรมีหน้ามีตาในสังคมเขาเหล่านี้อาจจะเป็นแบบความรักที่มันเหมือนแบบรักในความลับหรือเปล่าหรือว่าแบบโอ้มันมันงอแงจนคุณรู้สึกเหนื่อยราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ ขี้ใจอ่อนขี้สงสารแต่ว่าบ้างานที่สุดหมายความว่าถ้าจะต้องเลือกระหว่างงานกับความรักคุณจะเลือกงานก่อนนะคะคุณจะเป็นคนที่เลือกงานงานต้องเสร็จเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แต่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาจะเหมือนแบบ เมื่อก่อนเขาอาจจะงอแงไม่เข้าใจอะไรก็งานงานงานไม่สนใจเขาแต่พอคุณบอกเขาว่าเอ้ยพี่อะเห็นงานสำคัญกว่านะความรักมันมันกินไม่ได้อะพี่แบบโตแล้วเราคบกันแบบความสัมพันธ์โตเขาเลยรู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนคุณจะเอาจริงเหมือนคุณจะทิ้งเขานะคะมีใครบางคนนะคะ move on จากคุณไม่ได้ไม่อยากโดนทิ้งไม่อยากให้คุณแบบ เลิกหรือว่าปล่อยเขานะคะหมายเลขสิบห้านะคะ เสียใจร้องไห้เรียกร้องอะไรจากคุณไม่ได้เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าคำตอบชัดเจนว่าคุณเลือกงานมากกว่านะคะคุณอาจจะเป็นคนที่รักใครก็รักจริงแหละแต่ว่าไม่ได้แบบว่ารักแบบโอ้ทุ่มเทเสน่หา ประเจาะประแจะกันแบบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ใช่ ความรักอาจจะแบบมีแค่วันละหนึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ที่เหลือก็ทำงานบ้าพลังบ้าเงิน เขาเหล่านั้นเลยรู้สึก โอเค ก็ต้องยอมแหละนะคะ ไปต่อค่ะ ดูสิ Wheel of Fortune การกลับมาของคนเก่า คนรักเก่า คนที่ไม่สามารถที่จะปล่อยคุณได้ การกลับมาของพลังงานความรัก ความเสน่หาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนำพาคุณกับเขาให้ได้มาเจอกัน วันนี้คุณอาจจะมองว่า เฮ้ย น้องอาจจะไม่ใช่คู่พี่จริงๆก็ได้ น้องอาจจะเป็นเพียงเจ้ากรรมนายเวรของพี่หรือเปล่า เพราะว่าการที่มีพี่มีน้องอยู่ในชีวิตเนี่ยบางทีมันไม่ smooth นะคะ คุณอาจจะพูดกับเขาตรงๆนะ คุณอาจจะเป็นราศีเมษที่ค่อนข้างที่จะแบบ เก่ง สตรอง มีชื่อเสียง นางฟ้ามองว่าบุคคลเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นเดียวกันหรือใครก็แล้วแต่ การที่เขาจะกลับมาในชีวิตคุณนะ บอกเลยค่ะว่าถ้าเขารอไม่เก่ง ทนไม่ไหว ไปต่อไม่ได้คุณก็พร้อมตัดนะคะ การตัดนั้นอาจจะเป็นการตัดแบบ ไม่ได้พูดแรงๆ เจ็บๆ แต่อาจจะเป็นการตัดแบบไม่มีเวลาให้ ไม่ได้คุยหายไปเงียบดองแชทอะไรแบบนั้น แล้วเขาเหล่านั้นเลยเจ็บปวด แล้วก็จะหาวิธีกลับมาเพื่อแบบ โอเค ให้รอก็รอ รอได้ กี่วันก็รอนะคะ หนึ่งห้าสองศูนย์ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้อาจจะมีเลข ยี่สิบ กับ หนึ่งห้า เลขสำคัญ อาร์ โอ ที เอ นะคะ Wheel of Fortune ยังไงก็ไปไม่น่าจะแบบ ไปไม่พ้นจากคุณน่ะนะคะ มันมี Wheel of Fortune ออกมาแล้วก็ ห้า ถ้วยด้วย Move on เป็นวงกลม เหมือนแบบที่นางฟ้าบอกถ้าคุณคิดว่า อ่ะ คุณทดสอบเขารอได้ก็รอ ทนได้ก็ทน ถ้าทนไม่ไหวก็ ต่างคนต่างไป แต่เขาจะรอเขาจะทนนะคะ รักแหละ รักแหละ ก็เลยต้องอยู่ต่อ รักแหละ ก็เลยต้องรอ รักแหละ ก็เลยต้องทน ทนมากี่รอบแล้ว คุณก็รู้ว่าเขาทนคุณมากี่รอบแล้วนะคะเมษ ดูซิ เนี่ย Four of Wands เธอคือบ้าน เธอคือความสุข คือจะไล่เขาไปไหนอะ อย่าไล่เขาออกจากชีวิตเลย คุณคือบ้าน คุณคือความสุข เขา move on จากคุณไม่ได้ ทุกๆครั้งที่เขาพยายามจะตัดใจเหมือนที่คุณไล่เขา บอกเขาว่า น้องมันไม่ใช่ น้องมันไม่ดี ไม่คู่ควรกับพี่ น้องไปคบกับคนที่แบบว่าอายุ อายุไล่เลี่ยกันเถอะ เขาก็เหมือนแบบอย่าผลักไสไล่ส่งเขาเลยนะ เขารักคุณจริงๆ เขามาเพื่อเหมือนแบบว่าดูแลเท่าที่เขาจะทำได้กับคุณนะคะ พลังงานค่อนข้างจะเบบีเด็กน้อย อาจจะเป็นรุ่นน้องธาตุน้ำนะคะ น้ำมีนกรกฎพิจิกที่เร้าหรือเร้าหรือ แล้วก็อยากให้คุณให้โอกาสเขา เพราะว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะตัดใจจากราศีเมษได้เลยนะคะ วันศุกร์วันอังคาร ศุกร์อังคารอาทิตย์พุธออกมานะคะ ไปต่อค่ะ ความรักราศีเมษแล้วยังไงต่อคะ โอ้ Eight of Swords The Sun คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีธนู พลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เฝ้ามอง เฝ้าส่อง คือเหมือนแบบ หรือคุณอาจจะเป็น The Sun ในสายตาเขาอะ เขาเลยรู้สึกว่ามันยาก แล้วมันจะต้องพยายามมากกว่านี้ที่จะมีคุณหรือว่าได้อยู่ในชีวิตคุณ ความเป็นสี่ไม้ ความมั่นคง ความสี่ไม้ The Sun Eight of Swords Judgment สิ่งเหล่านี้มันเป็นบททดสอบที่ทำให้บุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือใครก็แล้วแต่ การที่เขาได้สิ่งที่คุณเคยให้ในอดีต ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องให้คุณบ้างนะคะ มันเหมือนแบบคนอะไรนั่งสวยๆเขาก็รัก ไม่ต้องเปย์อะไรเลย เขาก็มาเปย์คุณเอง หรือคนอะไรนั่งแบบมองแค่ให้เขาเห็นดูคุณเวลานั่งเดินไปดุกดิกกินข้องกินข้าวแค่นั้นก็สุขใจ ขอให้ได้เจอมาหาบ้างเจอกันตามเซเว่นปั๊มน้ำมันห้างหลังวัด ข้างโรงเรียนได้หมดเลย ขอแค่เมตมานะคะ มันเป็นพลังงานแปลกมากที่แบบ ผลผลิตเมล็ดพันธุ์พืชความรักที่คุณปลูกคุณหว่านไปในอดีตมันผลิดอกออกผลทำให้คนเหล่านั้นรักคุณเหลือเกิน สุขใจเหลือเกินที่จะดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตให้คุณรักเขา ศิโรราบกลับมาหาเขานะคะ และนางฟ้าเชื่อว่าคนที่จะกลับมาในชีวิตคุณหรือว่าคลั่งรักเปย์ความสุขให้คุณโปรไฟล์ไม่ธรรมดาด้วย ความเป็น The Sun กับสี่ไม้ เขาอาจจะเหมือนแบบกลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบดีกว่า perfect หล่อขึ้นสวยขึ้นเก่งขึ้นเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ ออกรถป้ายแดง ทำงานตำแหน่งรวยขึ้นหรือบางคนอาจจะถูกหวยรางวัลใหญ่มาอู้คุณอาจจะงง Amazing อ้าวจากที่เราเคยเปย์เธอตอนนี้เธอมาเปย์เราแล้วหรอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ความรักมันทำให้คนเปลี่ยนไปได้ในรูปแบบที่แบบดีขึ้น ถ้าใครสักคนหนึ่งตัวเล็กตัวน้อยในชีวิตเราแล้วเขารักเรามาก เขาต้องทำแล้วก็ดันดันดันตัวเองให้แบบว่าเทียบเท่าหรือว่าเหนือกว่าคุณ แต่การกลับมาของคนคนนี้นะคะ อาจจะเทียบเท่าหรือเหนือกว่าคุณ บางทีคุณอาจจะแบบ Amazing ในการเปย์ครั้งใหม่ หรือการแบบยอมที่จะแบบเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้คุณได้รู้ว่าเขาเนี่ยรักคุณจนเขาไปพัฒนาตัวเองกลับมาอย่างเลอค่าสง่างามนะคะ มีไพ่ The Sun ออกมาราศีเมษค่ะ ชีวิตคุณปังมากในเดือนตุลาคมนะ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นหรือตัวคุณเองจะเป็น The Sun แต่ความปังเรื่องหน้าที่การงานนะคะ การเงินหรือออร่าที่มันฉ่ำมากๆในแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณ คุณอาจจะมีชื่อเสียง บางคนอาจจะมีชื่อเสียงระดับจังหวัดระดับประเทศเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็นทหารตำรวจนักการเมือง เจ้าของธุรกิจดังๆ นักแสดงดารานักร้องได้ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะไปขัดเกลาแล้วก็ไปตื่นรู้และกลับมาหาคุณอย่างงดงามสง่างาม คุณอาจจะดีลกับคนที่มีชื่อเสียงด้วยก็เป็นไปได้เขาแล้วน่าจะยอมลดอีโก้ลดอัตราตัวตนมาสารภาพเคาะประตูห้องป๊อกป๊อกบอกรักคุณหน้าบ้านเลยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบทำให้คุณรู้สึกแบบเขินอาย แต่อาจจะมาแบบด้วยการแบบยิ้มสู้หล่อๆมาเลยอ่ะ จอดรถปื้ดหน้าบ้านช่อดอกไม้ช่อใหญ่ เมษจ๊ะ พี่มาแล้วนะคะ เลิศมาก ราศีธนูนะคะ ราศีธนู มีนกรกฎพิจิก แล้วก็สิงห์พฤษภนะคะ ตุลมีอิทธิพลในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีเมษนะคะ ตามพลังงานของช่องนางฟ้านะคะ ไปต่อค่ะ ขอพลังงานสองใบความรักราศีเมษตลอดตุลาคมนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ ไพ่คุณออกมาแล้ว คุณเห็นไหมว่าเนี่ยไพ่ The Emperor คือไพ่ของราศีเมษนะ แล้วมีพลังงาน Devil ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เสน่หามนตรา ความเย้ายวน ความเท่ ความหล่อของคุณมันดึงดูดสาวๆ สาวเล็กสาวใหญ่ สาวน้อย หนุ่มเล็ก หนุ่มใหญ่ หนุ่มน้อย เข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณ แต่ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาอาจจะเคยมี passion กับคุณแล้วแหละ เขาอาจจะแบบเคยใกล้ชิด skinship เขายิ่งเห็นร่างทอง เขาได้เห็นร่างทองของคุณแล้วเขารู้สึกว่า โอ้โห คุณเนี่ย the best มาก การกลับมาของใครบางคนที่มาด้วยแรงเสน่หาอยากกอดรัดฟัดเหวี่ยง skinship กินความหนาแน่นในมวลของกล้ามเนื้อ หรือความเย้ายวนในการพูดแววตา คุณอาจจะเป็นชาวราศีเมษที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ทางหน้าตา ไม่ว่าคุณจะเตี้ยจะสูงจะอ้วนจะผอม แต่ว่าหน้าคุณมันเป็นอะไรที่แบบเย้ายวนดึงดูด เขาเหล่านั้นเลยจดจำแววตาดวงตาริมฝีปากของคุณได้อย่าง ไม่ลืมเลือน เขาเหล่านั้นเลยเอาความรักความเสน่หาความต้องการที่มีกับคุณมาเป็นความมั่นคงเพื่อกลับมามัดใจคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครบางคนจะเอาความดี ความรวย ความปัง ความมีชื่อเสียงมามัดใจ เพราะว่าเมษคือบ้าน เมษคือความสุข เมษคือความพยายามที่เขามาถึงจุดนี้ได้ บางคนมาถึงจุดนี้ได้เพราะคุณนะ คุณรู้หรือเปล่า เนี่ยน่ะ มันเป็นอิทธิพลที่แบบคุณส่งให้เขาแล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบ เฮ้ย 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 ฉันจะต้องแบบกลับไปพิชิตหัวใจเธอให้ได้ สู้ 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 อึบ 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 <laughs> มันเป็นพลังงานแบบนั้นนะเธอ เขาอาจจะพูดกับตัวเองแหละ แต่ว่านางฟ้าพูดแทน สู้สู้ ฮึบฮึบ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะภูมิใจกับสิ่งที่คุณได้ยินได้ฟัง คุณจะยิ้มหน้าบานเป็นจานดาวเทียมกับสิ่งที่คุณได้รับรู้ว่าเขาเหล่านั้น หรือว่าผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นนะ โอ้โห ทำเพื่อคุณได้ขนาดนี้นะคะ ใครบางคนจะมาเคาะประตูบอกคุณว่าเขามาแล้ว เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขารู้ตัวแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ไม่ปล่อยแน่นอน แล้วก็รักคุณเหลือเกินนะคะ นี่คือพลังงานที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีเมษ ฮอตเกินต้าน ฮอตฉ่ำแข่ง แข่งกับพายุที่จะเข้ามาอีก สองสาม ลูกในเดือนหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจง แข็งแกร่งสตรองเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วก็งดงามในใจของบุคคลเหล่านี้ตลอดไปนิรันดร์ ราศีเมษเป็นคนใจดีใจกว้าง นิสัยแบบเอื้ออาทร ชอบให้ ชอบทำทานทำบุญ ตอนนี้ผลบุญมันผลิดอกออกผลแล้ว ให้คุณต้องเป็นฝ่ายรับอ้าแขนรับเลยค่ะ ความร่ำรวยความปังมหาเสน่ห์ ความแบบ ฮอตเนี่ย จะมีใครหลายคนต้องบอกว่าหลายคนไม่ใช่แค่คนเดียวนะ ฮอต หลงคุณแล้วก็ crazy ใน สิ่งที่คุณมีคุณเป็นมากๆเลยนะคะ happy นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงถ้าตรงกับใครก็ยินดีตบมือด้วย รอรับการเคาะประตูป๊อกป๊อก มีการมาเสนอความรักเสนอตัวให้คุณถึงบ้านถึงที่เลย bye bye ค่ะ